ตั้งแต่ gap ที่เปิดเอาไว้ครับแล้วเราก็บอกกันตั้งแต่รายการครั้งที่แล้วว่าถ้า gap เนี้ยไม่ปิดโอกาสมีหวังก็ยังมีซึ่ง gap มันก็ยังไม่ปิดนะครับผมขอเลื่อนขอเลื่อนจุดสังเกตเป็นปาก gap บนเพราะว่าเราพูดถึงปาก gap ล่างมาระยะหนึ่งแล้วปาก gap ปาก gap ล่างคือหนึ่งสามแปดห้าปาก gap บนมันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่พันหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ก็เลเซซะว่าถ้าเซตยังไม่ลงมาต่ำกว่า หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง โมเมนตัมทางขึ้นยังมีและยังคงหวังอยู่ว่า gap ที่เปิดนี่จะเป็น breakaway gap นะครับซึ่งเป็นไปได้เพราะว่าตั้งแต่เปิด gap มาเซตไม่มี low เลยทำ high อย่างเดียวห้าวันติดโอกาสที่ gap ที่เปิดเป็น breakaway gap ก็ยังมีดังนั้นช่วงนี้ก็มองเป็นมองเป็นฝั่งขาขึ้นครับแต่ว่าพอเซตมันไม่ผ่าน high อันเก่าที่หนึ่งสี่สามศูนย์กลยุทธ์ก็เป็นรอซื้อแต่ถ้าผ่านเนี่ยอาจจะต้องไล่แต่ตอนนี้ยังไม่ผ่านก็ขอเป็นรอซื้อก็ได้เซประมาณสักเส้นห้าวันครับหนึ่งสี่หนึ่งห้า
อืม
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ หนึ่งสี่หนึ่งห้าก็เป็นจุดที่เรารอซื้อหวังว่าจะขึ้นไปได้ประมาณสักปิด gap ที่ประมาณสักหนึ่งสี่หกแปดหวังว่าจะเป็นจุดที่ออกได้แต่แน่นอนครับยังไม่ได้มองว่าจะ high ครับมองว่าเป็นแค่เด้งขึ้นมาจากการลงแรง period ก็ประมาณสักตั้งแต่ตอนนี้จนถึงสิ้นเดือนหน้าอ่าตัวแรกครับขอเป็น KLINIQ ครับผม KLINIQ ครับ KLINIQ ที่เล่นใน sideway play นะครับยังไม่ได้เล่นแบบขึ้นมากแต่ว่าเขาเป็น sideway แล้วก็ด้วยกำลังการผลิตเขาที่สูงขึ้น เค แอล ไอ เอ็น ไอ คิว นะครับผม ก็มองว่า กรอบ sideway ไม่น่าไม่น่าหลุดลงไปข้างล่างเพราะว่ากำลังการผลิตกำลัง จริงๆเขาเป็นเขาเป็น KLINIQ กำลังการผลิตเขาสูงขึ้นเนี่ยไม่น่าหลุดกรอบล่างเลยมองเล่นในกรอบ sideway play ซื้อสักสามห้าเจ็ดห้า สามห้าบาทแถวๆนี้นะครับ ถ้าหลุดกรอบคือหลุดสามสี่บาทบาทเดียวคือ cut loss ไป target มองที่สามสิบเก้าบาทห้าสิบถึงสี่สิบห้าบาทถ้าเบรกกรอบจะมองที่สี่สิบห้าบาทตัวแรกมองไปที่ KLINIQ ครับพี่เอกครับ
ครับรายได้เขาเป็นยังไงมั่งพอเข้ามาระยะสั้นนี่ราคาค่อนข้างแฟลตนะ คือนับตั้งแต่เข้ามาเนี่ยราคาค่อนข้างแฟลตนะและยืนได้ดีนะเพราะเพราะหุ้นก่อนหน้านี้หุ้นตัวอื่นที่ลักษณะ KLINIQ เสริมความงามเหมือนกันเป็นลักษณะขึ้นแรงและลงแรงแต่ KLINIQ เนี่ยเข้ามารู้สึกยืนได้ดีนะเขา ไอ พี โอ เท่าไหร่เนี่ย
ผมจำไม่ได้พี่เอก
นะราคานี้น่าจะสูง ไอ พี โอ พอสมควรน่าจะสูงกว่าไอ
ได้ใช่ครับใช่ครับ
พี โอพอสมควร แต่แต่ค่อนข้างจะยืนได้ดีมากดูดิเป็นแฟลตเลยแต่ตัวอื่นถ้าเกิดพี่ป้อไปดูนะ KLINIQ เสริมความงามเหมือนกันมันจะเหมือนภูเขาอะขึ้นแล้วลง
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ครับผมก็จะบอกคีนเออปึ๊บ ไอ พี โอ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบครับพี่เอก
เห็นไหมเห็นไหม แล้วลองไปเทียบตัวอื่นเขาเป็นภูเขาเลยนี่ค่อนข้างแฟลตเออน่าสนใจน่าสนใจอ่ะตัวแรก KLINIQ ตัวที่สองเชิญครับ
ครับ KLINIQ อ่ะ KLINIQ ก็เล่นไปสองไม้นะครับเล่นใน sideway play ไม้หนึ่งถ้าแบกกรอบ sideway ก็เล่นไปที่ up ไปที่สิบห้าบาทนะครับตัวที่สองครับปูนกระดาษครับ SCGP นะครับผมอันนี้ขอเล่นไปกับอันหนึ่งคือธีมจีนมาสองคือเขาเป็น อี เอช ซี Triple A นะครับผมแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดเส้นศูนย์ขึ้นมาแล้ว จากสามเรื่องนี้ก็เลยแนะนำตัว SCGP นะครับผมซื้อก็ประมาณนี้ครับสามสิบแปดบาทถึงสามสิบเจ็ดบาทแต่จะเห็นว่า สี่ห้า วันนี้เหมือนขึ้นต้านๆเหมือนติดต้านๆอยู่แต่ก็ยังไม่ได้มองโลก็เลยยังไม่ได้บูมากมองสักสามสิบเจ็ดบาทสามสิบแปดบาทเป็นมองซื้อถ้าหลุดสามสิบห้าบาทห้าสิบเป็นคัดครับเป้าหมายมองไปที่สี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าถึงสี่สิบสี่บาทห้าสิบครับพี่เอกครับผม
อืม ครับ อ่ะกี่ตัววันนี้สามตัวได้นะเวลามี
อ่ะเตรียมมาสองตัวไม่เป็นไรเตรียมมาสองตัว
เตรียมมาสองตัว อาร์ อาร์ เอส ซีจีพี
นะครับ
กับกับตัวของ KLINIQ นะครับ อ่ามากลยุทธ์บ้างพี่ป้อกลยุทธ์ช่วงนี้ทำยังไงคือแปลว่าต้องรอแถวแถว หนึ่งสี่หนึ่งห้าเหรอแล้วค่อยซื้อหรือว่ายังไง
ก็เนื่องจากว่าเซ็ตมันขึ้นมาห้าวันติดครับแล้วก็มีแนวต้านอยู่ที่หนึ่งสี่สามศูนย์เมื่อวานนี้มันปิดไปหนึ่งสี่สองสามนะครับแล้วก็ผมไม่ผ่านหนึ่งสี่สามศูนย์เนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าย่อซื้อมาสักหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งสี่สองศูนย์ได้เนี่ยน่าจะมีโอกาส ดังนั้นเลยบอกว่าณวันนี้นะครับจะมองเป็นการย่อซื้อรอบๆบ้านก็ยังไม่ได้เขียวมากเป็นเป็นแดงแดงเขียวเขียวก็เลยไม่อยากจะไล่มากครับเพราะว่าแก็บทางขึ้นก็ไม่ได้สูงมากแบบนั้นครับพี่เอกครับ
ก็คือพูดพูดง่ายคือให้ย่อซื้อธงของพี่ป้อคือย่อซื้อใช่ไหมแนวต้านหนึ่งสี่สามศูนย์กับอะไรนะ
ให้ย่อซื้อครับ ใช่ครับ อ่าถ้าถ้าผ่านหนึ่งสี่สามศูนย์ไปได้ก็จะไปหาสักประมาณหนึ่งสี่หกเก้าครับผม ครับพี่เอกครับ
หนึ่งสี่สามศูนย์กับหนึ่งสี่หกเก้านะแนวต้านสองสองจุดอ่ะ
ใช่ครับ
เรื่องอื่นคงไม่มีอะไรมั้งก็คือจะยังซึมๆก่อนเดี๋ยวรอหลีดนิดนึง